ครับ สวัสดีครับ ก็ ในวิชาโทรคมนาคมเบื้องต้นนะครับ ก็วันนี้ครูจะพูดถึงบทที่สามนะครับ หลักการสื่อสารข้อมูลแบบ แอนะล็อกและดิจิตอลนะครับ ตอนนี้คำว่า ดิจิตอลเนี่ยนะครับ บางครั้งเขาก็เรียกดิจิทัลนะครับ อ่า ก็ถ้าครูพูดคำว่าดิจิตอลหรือดิจิทัล บ้างก็ขอให้เข้าใจว่าเป็นความหมายเดียวกันนะครับ ก็ พูดง่ายๆครับ การสื่อสารของเราเนี่ย จะมีอยู่แบบแบบเดิมก็คือ แบบอนาล็อกนะครับ อ่า ผมครูจะถนัดคำว่าอนาล็อกมากกว่านะครับ แล้วก็ แบบดิจิตอลนะครับ อนาล็อกก็คือพวก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ วิทยุ วอของตำรวจอะไรเนี่ยเป็นแบบอนาล็อกนะครับ แล้วก็โทรทัศน์ อนาล็อกแบบเก่าก็คือใช้เสาอากาศแบบทุก หนึ่งช่องต่อหนึ่งแผงเลยนะครับ มีสิบ มีสิบช่องก็สิบแผงอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เป็นระบบ ดิจิตอลนะครับ ก็มีแค่แผงเดียวรับได้ทุกช่องนะครับ ขอให้หันเสาอากาศไปตรงเครื่องส่ง เสาอากาศส่งนะครับ ให้มันแรงที่สุดมันก็รับรับได้ทุกช่องนะครับ แต่ดูในภาพนี้อ่าอาจจะเป็น อ่าระบบโทรศัพท์ แบบเดิมที่คิดค้นนะครับ ในยุคแรกๆนะครับ ก็คือ มีคนพูดจาก ฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่าก็จะ ก็ จะใช้ก็คือไมโครโฟนนะครับ แล้วก็เดินสายไฟไปนะครับ ในยุคของอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลอะไรเงี้ยครับเขาก็ใช้สายไฟเดินไปนะครับ ก็จะมีการสูญเสียไป แล้วก็มีแบตเตอรี่ นะครับ ในการเลี้ยงทั้ง ไมโครโฟนแล้วก็หูฟังนะครับ อ่า คน นะจะใช้ อำนาจของสนามแม่เหล็กนะครับ ในการที่จะเปลี่ยนพลังงาน ไฟฟ้าให้เป็นสัญญาสัญญาณเสียงนะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณอนาล็อกนะครับ อันนี้ก็เป็นการสื่อสารจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งโดยใช้ระบบอนาล็อกนะครับ ลักษณะของการ ลักษณะและรูปแบบของการสื่อสารนะครับ การสื่อสาร นะครับ ข้อมูลข่าวสารเราเรียกว่า data communication นะครับ หรือ data communication นั่นเองนะครับ ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเสียงพูดตัวอักษรสัญลักษณ์ภาพถ่ายภาพเคลื่อนไหวหรือข้อมูลต่างๆนะครับ จะมีโครงสร้างคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ มีอยู่สองอย่างก็คือ การสื่อสารทางเดียว Simplex Type และการสื่อสารสองทาง Duplex Type นะครับ มาดูครับ การสื่อสารทางเดียวคืออะไรครับ อ่า ก็เหมือนกับ อ่า ตอนนี้นะครับครูสื่อสารทางเดียวก็คือ ความความจริงมันก็น่าจะเป็นสื่อสารสองทางได้แต่แต่ว่า อ่า ตอนนี้เหมือนกับว่าครูพูดส่งไปยังผู้รับอย่างเดียวนะครับ ก็คือถ้าผู้รับได้อ่านนะครับ ได้อ่านได้โต้ตอบก็จะเป็นเป็นสื่อสารสองทางนะครับ ก็คือมีผู้ส่งผู้ส่งก็คือ ส่งไปในเครื่องส่งนะครับ แล้วก็ส่งออกอากาศโดยสายสัญญาณ อากาศพอไปถึงเครื่องรับนะครับ ก็ทำการแปลงจากข้อมูลข่าวสารจากเครื่องส่งนะครับ ให้เป็นสัญญาณนะครับ ให้ผู้รับได้รับสารได้นะครับ การสื่อสารแบบนี้ก็คือพวก F เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ที่คุณจะเรียนในวิทยุเครื่องรับวิทยุนะครับ ก็คือถ้า เอ เอ็ม นะครับ ก็จะสื่อสารแบบ amplitude modulation นะครับ ถ้า เอฟ เอ็ม ก็เป็นการส่งสัญญาณแบบ frequency modulation นะครับ ถ้าเป็นโทรทัศน์ก็จะเป็นการสื่อสารอีกแบบหนึ่ง ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็จะเป็นการสื่อสารแบบหนึ่งนะครับ พูดง่ายๆ ข้อมูลข่าวสารก็ถูกทำการ modulation หรือทำการแปลงรูปสัญญาณต่างๆนะครับ แล้วส่งไปยังสายอากาศ อากาศนะครับ fiber optic อะไรก็หรือท่อนำสัญญาณพูดง่ายๆครับ แล้วไปถึงเครื่องรับ เครื่องรับก็จะทำการนับนำข้อมูลข่าวสารเนี่ยมาเอาคลื่นพาออกนะครับ ให้เหลือแต่สัญญาณนะครับ แล้วก็ส่งไปออกลำโพงนะ ผู้รับออกลำโพงให้ได้ยินนะครับ นี่คือการสื่อสารทางเดียว ส่วนการสื่อสารสองทางนะครับ ก็เป็นการสื่อสารที่การสื่อสารสองทางก็เป็นการโต้ตอบกันได้นะครับ ทั้งเครื่องส่งและเครื่องรับนะครับ ทั้งผู้ส่งและเครื่องรับนะครับ แล้วยังแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือแบบสองทางครึ่งรูปแบบก็คือ half duplex และสองทางเต็มรูปแบบนะครับ การสื่อสารสองทางนี้ก็จะมีเป็น half duplex กับ full duplex นะครับ มาดูอันแรกครับแบบ half duplex นะครับ half duplex ก็คือการสื่อสารครึ่งรูปแบบนะครับ หมายความว่ามันจะต้องมีนะครับใช้เวลาต่างกันในการสื่อสารนะครับ จะสื่อสารพร้อมกันไม่ได้ครับ เพราะว่ามันจะชนกัน ตัวอย่างนี้ก็คือวิทยุสื่อสารประชาชน Citizen Band นะครับ หรือวิทยุวอใช่ไหมจะเห็นว่าฝ่ายหนึ่งกดวอหนึ่งเรียกวอสองอีกฝ่ายหนึ่งต้องปล่อยนะครับให้ได้ยินเสียงลำโพงออกนะครับ ถ้ากดพร้อมกันมันจะชนกันคุยกันไม่ได้ ฝ่ายหนึ่งต้องกดพูดและอีกฝ่ายหนึ่งต้องรับฟังนะครับอ่าอย่างนี้คือเรียกว่า Half duplex นะครับอ่า เครื่องคนหนึ่งจะเป็นเครื่องคนหนึ่งต้องเป็นเครื่องส่ง อีกคนหนึ่งต้องเป็นรับนะครับ ถ้าคนอีกคนหนึ่งส่ง อีกคนหนึ่งจะเป็นรับนะครับ จะ ส่งต่อ จะ ส่งต่อส่งไม่ได้นะครับ รับต่อรับก็ไม่ได้นะครับ ฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ต่อมาครับเป็นการสื่อสารเต็มรูปแบบ ก็คือ full duplex นะครับ จะเห็นได้ว่า จะมีเครื่องรับเครื่องส่งกี่ตัวก็ตามนะครับ สามารถ ผู้ใช้งานสามารถส่งแล้วก็โต้ตอบ นะครับได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตัวอย่างก็เช่นโทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ใช้สายโทรศัพท์ เคลื่อนที่หรือ mobile phone สมาร์ทโฟนปัจจุบันก็นี่ครับเป็นการสื่อสารแบบ สองทางเต็มรูปแบบ full duplex ก็คือเราจะพูดเพื่อนพูดสวนก็เราก็ได้ยินเสียงเพื่อนพูดสวน นะไม่จำเป็นต้องต้องให้พูดเพื่อนพูดจบนะครับเรา เราก็สามารถพูดโต้ตอบไปได้นะครับ ต่างคนต่างพูดโต้ตอบไปนะครับไอ้แบบนี้นะครับเป็นการสื่อสารที่ นิยมใช้กันในปัจจุบันนะครับ ก็คือสื่อสารสองทางเต็มรูปแบบ โครงสร้างพื้นฐานของระบบสื่อสารนะครับ ความจริงโครงสร้าง ทั่วไปก็คือมีผู้ส่งสารนะครับ แล้วก็มีผู้แล้วก็มีตัวกลางนะครับส่งสาร แล้วก็มีผู้รับสารนะครับ แล้วก็มีสัญญาณรบกวนนะครับ ก็คือไอไอตัวกลางเนี่ยจะเป็นสายไฟ อากาศอะไรก็จะมีตัวกลางนะครับ แต่อันนี้เขาเพิ่มเข้ามาก็คือมีการเข้ารหัสก็คือ decoder นะครับ แล้วมาถึงการถอดรหัสก็คือ encoder หรือเป็นการ demodulation เป็นการ modulation หรือ demodulation ก็ เป็น แบบต่างๆ แล้วแต่เรียกนะแต่ละที่ บางที่อาจเรียก multiplex นะ demultiplex นะครับ ก็ เป็นการเข้ารหัสแล้วกัน และอีกอย่างก็เป็นตัวถอดรหัสถอดรหัสนะครับ ก็คือ นะครับต้องมีผู้ส่งสารเข้ารหัส แล้วผ่านตัวกลาง นะครับ ตัวกลางก็จะมีสัญญาณรบกวนเป็นปกติครับไม่มีการสื่อสาร แบบใดที่ไม่มีการรบกวนนะครับ รบกวนมากรบกวนน้อยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นะเราต้องให้น้อยนะสัญญาณรบกวนหรือเรียกว่าน้อยน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นการถอดรหัส แล้วก็ผู้รับสารต่อ รับสารผู้ใช้งานนะครับ อ่าผม จากนั้นอ่าผมจะพูดบล็อกนี้ก็คือ ผู้ส่งสารก็มีทำหน้าที่เอาข้อมูลข่าวสารไม่ว่าจะเป็น เสียงภาพอะไรเงี้ยครับ ข้อข่าวสารเทคอะไรเงี้ยครับ ส่งไปนะครับ การเข้ารหัสนะครับ เข้ารหัสแล้วก็คือ modulation นะครับ multiplex หรืออะไรนะครับ ส่งไปตัวกลางก็จะเป็น สายสัญญาณคลื่น สายสัญญาณแล้วก็เป็นอากาศนะครับแพร่คลื่นไปตามอากาศนะครับเราจะมองไม่เห็นคลื่นนะครับ แล้วก็มีการถอดรหัสที่เครื่องรับของเราแล้วก็ส่งไปที่ผู้รับข่าวสารนะครับให้นึกถึงโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ของมือถือของเราเนี่ยเราก็พูดไปแล้วครับ แล้วก็ส่งคลื่นออกไปทางอากาศนะครับ จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งตั้งไกล ไม่รู้ว่า คลื่นมันเดินทางไปได้ แบบไหนนะครับเราก็อาจจะเราเราอาจจะงงว่าเฮ้ยมันอัศจรรย์มากเป็นการสื่อสารทางดิจิตอลเนี่ยนะครับ ก็จะมีสัญญาณสถานีทวนสัญญาณสถานีแม่ข่ายอะไรเนี่ย นะครับเขาก็ทำการ ทวนสัญญาณให้เราได้รับสัญญาณที่ชัดเจนนะครับ พอถึงผู้รับสารก็จะได้รับ สารที่ชัดเจนถ้า ระบบสื่อสารโทรคมนาคมค่ายใดที่ทำให้การสื่อสารไม่ชัดเจนก็คนที่ใช้บริการเขาก็ไม่ค่อยใช้จะไปใช้อีกค่ายหนึ่งที่ เขา ทำงานนะครับสัญญาณที่ดีกว่าดังนั้นทุกค่ายจะแข่งขันกันให้รับสัญญาณได้ครอบคลุมและชัดเจนนะครับ ตอนนี้ เรามาดูสัญญาณแอนะล็อก นะครับมันก็จะเป็นสัญญาณคลื่นเสียงสัญญาณที่เป็นเป็น ลักษณะคล้ายๆกับ sine wave หรือ sinusoidal wave นะครับก็คือขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับเราต้องใช้ ออสซิโลสโคปหรือเครื่องมือวัดทางอิเล็กทรอนิกส์ที่มันถึงจะเห็นเป็นรูปคลื่นนะครับ นะ ยิ่งเสียงคนเราเนี่ยมันก็จะแกว่งไปแกว่งมาเสียงสูงเสียงต่ำนะครับเสียงแหลมอะไรเงี้ยครับ นะ ก็เป็นสัญญาณไซน์สัญญาณเสียงสัญญาณภาพอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งไม่มีค่าไม่มีความ แน่นอนนะครับ เปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่องนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรก็เป็นแบบนี้ นะครับ ต่อมาเป็นสัญญาณดิจิตอลสัญญาณดิจิตอลจะมีความแน่นอนครับก็คือ จะมีสัญญาณศูนย์กับหนึ่ง นะครับ ก็คือนะครับ มันจะเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมเป็นสัญญาณคลื่นพันนะครับ มีสามารถเราแทนได้ว่าหนึ่งก็คือสัญญาณ high ศูนย์ก็คือสัญญาณ low นะหนึ่ง high นะครับหนึ่ง หนึ่งก็ high ศูนย์ก็ low อะไรเงี้ย ดังนั้นในการที่ จะทำการ คืนรูปสัญญาณหรือการส่งสัญญาณมันง่ายกว่าอนาล็อกนะครับดังนั้น การสื่อสารทางดิจิตอลเนี่ย เราต้องเรียนวิชาดิจิตอลใช่ไหมครับนะครับก็เอามาใช้ในการสื่อสารเอามาใช้ในการแปลงเลขฐานเอามาใช้ในการเครื่องคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้หลักการของดิจิตอลทั้งหมดนะครับ อ่ามาดูเปรียบเทียบครับนะ แล้วยิ่งสัญญาณนะครับดิจิตอลความละเอียดก็มีส่วนความสำคัญนะจะเห็นแล้วว่า ยิ่ง เอาเอาง่ายๆก็คือเราถ้าเราดู YouTube ใช่ไหมครับ สัญญาณพิกเซลนะครับถ้ายิ่งสูงนะครับ หนึ่งศูนย์สองแปด พี เนี่ย ยิ่งละเอียดได้ยิ่งชัดแต่จะกิน นะครับ จะทำให้ ต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่แรงนะครับถึงจะรับเป็นแบบ เอช ดี ได้นะฮะอันนี้ก็เหมือนกันครับยิ่ง สัญญาณ สี่ระดับกับแปดระดับเราจะเห็นว่าแปดระดับเนี่ยจะมีความ อะไรครับ ชัดเจนของรูปสัญญาณมากกว่าสัญญาณสี่ระดับนะครับนี่ถ้าเป็นรูปไซน์ใช่ไหมครับอ่าถ้าเป็นรูปไซน์แปด ยิ่งสิบหกระดับ สามสิบสอง นะครับ สามสิบสอง หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดอะไรยิ่งละเอียดยิ่งใกล้เคียงรูปไซน์ครับดังนั้นเนี่ย เขาจึงเอาสัญญาณอนาล็อกเนี่ยเปลี่ยนเป็นดิจิตอลนะครับให้ละเอียดที่สุด นะครับดังนั้นเนี่ย ยิ่งความละเอียดสูงเท่าไหร่นะครับ ก็จะสามารถที่จะ เป็นความใกล้เคียงสัญญาณอนาล็อก เท่านั้นนะครับ รูปแบบ การ ของสัญญาณอนาล็อกหรือสัญญาณดิจิตอลนะครับในการแปลงข้อมูลข่าวสาร เป็นสัญญาณไฟฟ้า เราแบ่งได้ห้ารูปแบบนะครับอันแรกก็คือแปลงข้อมูลอนาล็อกเป็นอนาล็อกนะครับ อ่าก็คือ อนาล็อกแบบที่หนึ่งก็เป็นอนาล็อก อีกแบบหนึ่งนะครับ เทคนิคนี้ก็คือพวก เอ เอ็ม Amplitude Modulation นะครับก็คือการผสมทางความถี่ความสูงก็คือ Amplitude Modulation เอ เอ็ม การผสม ทางความถี่คือ Frequency Modulation เอฟ เอ็ม และก็ผสมคลื่นทางเฟส Phase Modulation หรือ พี เอ็ม นะครับอันนี้ก็คืออยู่ในวิชาเครื่องรับ วิทยุนะครับ ก็คือ Analog เป็น Analog ส่วนต่อมาก็คือ Analog เป็นดิจิตอลนะครับก็เป็น แบบรหัส pulse code นะรหัส pulse ก็คือ พี ซี เอ็ม ก็คือ Pulse Code Modulation หรือ Delta Modulation นะครับ ดี เอ็ม นะพวกนี้ก็ใช้ในการเปลี่ยนสัญญาณ Analog ให้เป็นดิจิตอลนะครับก็คือ ทำให้ Analog นะครับให้เป็นดิจิตอลใกล้เคียงดิจิตอลที่สุดแต่เป็นสัญญาณรูปขึ้นรูปสัญญาณดิจิตอลก็คือศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับมันก็จะเรียงตามเป็นรูปคลื่นไซน์เป็น step step ยิ่ง step ละเอียดก็จะใกล้เคียงรูปคลื่นไซน์มากเท่านั้น นะถ้าเราเรียนไมโครคอนโทรลเลอร์ก็จะมีภาคหนึ่งที่เปลี่ยนจาก อนาล็อกเป็นดิจิตอลนะครับ ก็มีความสำคัญเหมือนกัน นะครับ อันนี้เขาเรียกเรียก analog to digital คือ A to D นะครับถ้าเป็นทางอ่า อิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมหรือไมโครคอนโทรลเลอร์ก็เรียกว่า A to D analog to digital นะครับ ต่อมาครับ เป็นการ อันนี้เราพูดไปแล้วนะครับ อันที่สามคือการแปลงสัญญาณดิจิตอลเป็นดิจิตอลก็ก็คือ นะครับ เทคนิคที่นิยมก็คือเป็นแบบแมนเชสเตอร์แบบ Differential Manchester แบบ N แบบ เอ็น อาร์ แซด นะครับ ขีด L นะครับ แบบ เอ็น อาร์ แซด แบบ Bipolar เอ เอ็ม ไอ นะครับ พวกนี้ก็เป็นการแปลงสัญญาณดิจิตอลเป็นดิจิตอลพวกส่วนมากใช้ในระบบ แลน นะครับ พวกระบบ แลน โครงข่ายท้องถิ่น Local Area Network Network นะครับ แล้วก็ทีวีความคมชัดสูง เอช ดี ที วี นะ ก็ต้องใช้พวก Manchester Differential Manchester เอ็น อาร์ แซด ขีด L เอ็น อาร์ แซด ไอ Bipolar เอ เอ็ม ไอ อะไรเนี่ยแหละนะครับ ที่ใช้ดิจิตอลเป็นดิจิตอล นะครับ ต่อมาอันที่สี่ครับ ก็คือ ดิจิตอลเป็นอนาล็อกนะครับ ก็คือเป็น เป็นการเข้ารหัสแบบ Phase Shift Keying พี เอส เค นะ Phase Shift Keying แล้วก็ Frequency Shift Keying เอฟ เอส เค Amplitude Shift Keying เอ เอส เค นะครับ ซึ่งจะใช้ในพวกโมเด็มใช้กับ อินเทอร์เน็ต ระบบหมุน Dial Up อินเทอร์เน็ต ระบบ ดี เอส แอล นะครับ หรือ Digital Subscriber Line อะไรนี้นะครับ ก็จะเป็นพวก การสื่อสารข้อมูลความเร็วสูงผ่านโทรศัพท์นะครับ ก็ต้องแปลงจากดิจิตอลเป็นอนาล็อกนะครับ เพราะว่าการจะส่งไปตามสายเนี่ย ส่งไปตามสายมันต้องเป็นอนาล็อกเท่านั้นนะครับ แต่ข้อมูลข่าวสารเราจะเป็นดิจิตอลเพื่อที่จะให้ความคมชัดนะครับ แต่ส่งไปตามสายเป็นอนาล็อก พอถึง ภาครับก็จะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนจากอนาล็อกให้เป็นดิจิตอลนะครับ ต่อมาครับก็คือเปลี่ยนอนาล็อกเป็นดิจิตอลหรือ A to D เฮ้ย อ๋อ เปลี่ยนอนาล็อกหรือดิจิตอลให้เป็นอนาล็อกนะครับ อันนี้คือ เป็นเทคนิคที่ใช้ในเทคนิคสเปกตรัมเทคนิคนะครับ เอส เอส ที พวก Spectrum Encoder เป็นอินเทอร์เน็ตไร้สาย พวก ซี ดี เอ็ม เอ ของโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ ดังนั้นมันจะเป็นทั้งมันจะสัญญาณจะเป็นอนาล็อกหรือเป็นสัญญาณเป็นดิจิตอล นะครับ ก็แปลงเป็นอนาล็อกได้หมดนะครับ อ่า แล้วระบบค้นหาบนโลกก็คือ จี พี เอส Global Positioning Global Positioning System นะครับ จี พี เอส นะครับก็ใช้ข้อมูล การแปลงอนาล็อกหรือดิจิตอลให้เป็นอนาล็อก นะครับ การส่งผ่านข้อมูลข่าวสารนะครับ เราก็จะผ่านตัวกลางต่างๆนะครับ แต่ตัวกลางก็จะมีทั้งอนาล็อกและดิจิตอลนะครับการส่งผ่านก็จะมีทั้ง แบบอนาล็อกคือ Analog Transmission System และส่งผ่านแบบดิจิตอล Digital Transmission System นะครับ อันแรกครับคือการส่งผ่านแบบอนาล็อกอ่าก็จะมี block diagram ตามนี้นะครับ เวลาเราเรียนช่างอิเล็กทรอนิกส์ครับ เราจะ พูดเอาภาคต่างๆ เป็น block diagram นะครับ ก็คือ ใน block diagram เนี่ยก็จะมี ภาคต่างๆ อีกมากมายนะ เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์อะไรอีกมากมายนะครับ แต่เราแต่ถ้าเราเขียนอย่างนั้นมันจะดูยากนะครับ เวลาเราเรียนเช่น block diagram ของเครื่องรับวิทยุของเครื่องรับโทรทัศน์เราจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วบอกมันเป็นภาคอะไรทำอะไร นะครับ อย่างเช่นนี้ก็คือข้อมูลแบบ การส่งผ่านแบบอนาล็อกใช่ไหม ถ้าเป็นข้อมูลแบบดิจิตอลก็แปลงเป็นอนาล็อกก่อน แล้วก็เข้ารหัสนะครับ ถ้าเป็นข้อมูลแบบอนาล็อกอยู่แล้วก็เข้ารหัสได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งตัวกลางออกไป ก็จะมีสัญญาณรบกวนนะครับ แล้วก็มีการทวนสัญญาณนะครับ แล้วก็ถอดรหัสออกมานะครับ ถ้าต้องการเป็นข้อมูลดิจิตอลเราต้องแปลงจากอนาล็อกเป็นดิจิตอลอีก แล้วก็เป็นดิจิตอลได้เลย แต่ถ้าเป็นอนาล็อกก็ส่งออกได้เลยนะครับ นี่คือแบบแรกครับ ต่อมาครับ ก็เป็นส่งส่งผ่านแบบดิจิตอลนะครับ ถ้าข้อมูลดิจิตอลก็เข้ารหัสได้เลย แต่ถ้าเป็นข้อมูลอนาล็อก ต้องแปลงเป็นอนาล็อก ให้เป็นดิจิตอลก่อน แล้วมาเข้ารหัสนะครับ แล้วส่งตัวการส่งเหมือนกันนะครับ จะเป็นสายสัญญาณจะเป็นอากาศอะไรก็ว่าไป แล้วมีสัญญาณทวน ทวนสัญญาณแบบเสริมสภาพก็คือให้สัญญาณมันดีขึ้น ถ้าไม่มีการทวนสัญญาณครับมันหายหมดครับ ต้องมีการทวนสัญญาณจะกี่ทวนกี่กี่รอบก็แล้วแต่นะครับ ยิ่งทวนบ่อยๆ ยิ่งสัญญาณแรง เท่ากับต้นฉบับ นะครับ ต่อมาถอดรหัสถ้าเป็นดิจิตอลเลยก็เอาไปใช้ได้เลย แต่ถ้าเป็นอนาล็อกเราต้องแปลงจากอนาล็อกเป็นดิจิตอลเป็นอนาล็อก แล้วก็จะได้ข้อมูลแบบอนาล็อก นะครับ โครงข่ายการสื่อสารข้อมูลนะครับ Data Communication Network นะครับ ก็เป็นโครงข่ายต่างๆนะครับ อาจจะเชื่อมต่อกันสองจุดหรือหลายจุดนะครับ จากต้นทางไปปลายทาง นะครับ ส่วนการเชื่อมโยงด้วยกันเนี่ยครับ ก็มีหลายแบบนะครับ เช่นแบบจุดต่อจุด ก็คือ point to point นะครับ แบบดาว star แบบสายรวม bus แบบวงแหวน ring แบบจุดบนเส้นทางเดียว multi point และแบบสลับช่องสวิตช์นะครับ นี่คือการโครงข่ายสื่อสารข้อมูลนะครับ ถ้าเราเรียนระบบโครงข่ายคอมพิวเตอร์อะไรเนี่ย เราจะเรียนละเอียดลึกซึ้งกว่านี้นะครับ มาดูก่อนนะครับดูคร่าวๆนะครับ แบบจุดต่อจุดก็คือ point to point ก็คือเป็นพื้นฐานที่ง่ายที่สุดครับก็คือเอาเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งต่อ นะครับก็คือเชื่อมต่อกันเลยครับเครื่องรับเครื่องส่งสองเครื่องต่อกันโดยตรง นะครับไม่จับไม่จำกัดความยาวของสายและ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเดียวสองรูปแบบนะครับแต่ว่ามีแค่สองเครื่องเท่านั้นเองครับก็คือเครื่องส่งกับเครื่องรับ นะครับ ก็จะเป็นแบบ point to point นะครับ ต่อมาครับเป็นแบบดาวอ่าอันนี้ครับแบบดาวเนี่ยผู้ใช้จะเยอะได้เยอะนะครับ เป็นการเชื่อมต่อนิยมอีกแบบหนึ่งเพราะมีเพราะว่ามีศูนย์กลางระบบนะครับศูนย์กลางระบบก็คือโครงข่าย network อะไรต่างๆจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ครับ ก็คือ ผู้ใช้คนที่หนึ่งจะเรียกใช้ไปหาคนผู้ใช้คนที่หกก็ได้ผ่านศูนย์กลางให้ให้ส่งข้อมูลไปหานะครับ ระบบ การสื่อสารแบบดาวหรือ star เนี่ยได้แก่ระบบโทรศัพท์พื้นฐานที่มีชุมสายเป็นศูนย์กลาง และมีผู้ใช้ตามบ้านเป็นจุดต่อปลายทางนะครับก็ระบบศูนย์กลางก็คือตู้ชุมสายนะครับอันนี้ก็เป็น user ผู้ใช้โทรศัพท์เครื่องที่หนึ่งเครื่องที่สองเครื่องที่สามจะกี่เครื่องก็แล้วแต่นะครับก็มามีศูนย์กลางนะครับ ต่อ ต่อมาเป็นสายรวมนะครับ สายรวมนี้ก็คล้าย ถ้าเป็นทาง ทางอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเป็นพวก I square C นะครับคือเส้นเดียวแล้วก็ tap ออกไปนะครับ อย่างเนี้ยนะครับเป็นนิยมอีกอย่างหนึ่งก็มีเส้น เส้นมีเส้นเดียวครับแล้วก็ต่อเหมือนหลอดไฟครับต่อเชื่อมออกไปเชื่อมออกไปเชื่อมออกไปจะมีเชื่อมก็ได้นะครับ ก็ ที่นิยมก็คือโครงข่ายท้องถิ่นแลน นะครับ มีสายหลักแล้วก็แท็บออกไปนะครับแท็บออกไป นะครับ ต่อมาเป็นแบบวงแหวนนะครับแบบวงแหวนก็คล้ายๆกับ อ่าคล้ายๆกับเส้นเดียวนะครับแต่ว่า คล้ายๆนะครับแต่ว่า เป็นการเชื่อมเป็นวงกลมนะครับ ผู้ทุกสถานีมีสิทธิ์รับข้อมูลเท่าเทียมกันข้อมูลข่าวสารจะถูกส่งจากสถานีส่งไปยังสถานี รับส่งปลายทางโดยสัญญาณเชื่อมต่อเป็นวงกลมและผ่านสถานีรับส่งต่างๆก่อนถึงปลายทาง นะครับนิยมใช้ใน วงจร ในงานวงจรสายส่งสัญญาณแบบเส้นใยแก้วนำแสงก็คือ นะครับส่งส่งมารวมกันทุกทุกอ่าสมมติว่าตอนนี้มีแปด user ใช่ไหมผู้ใช้มีแปด user นะครับ แล้วผู้ใช้ที่หนึ่งกับผู้ใช้ที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดต่อต้องถอดถึงกันเป็นวงกลมนะถ้าขาดจุดใดจุดหนึ่ง ก็จะทำให้การสื่อสารนั้นไม่ครบถ้วนจะต้องมีการเดินสายใหม่ นะครับ อย่างเช่นถ้าถ้าพูดหนึ่งกับสองเนี่ยไม่ไม่ต่อกันปุ๊บ ลำบากเลยเพราะว่าสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดก็จะไม่รับข้อมูลข่าวสารไม่ได้นะครับอันนี้แต่ว่าข้อดีของมันจะทำให้ สัญญาณนั้นมันเสถียรไม่มีการดึงสัญญาณ มากน้อย นะครับ เท่าเทียมกันนะครับ ต่อมา เป็นการสื่อสารแบบ โครงข่ายศูนย์กลางนะครับ อ่าเป็นแบบ จุด หลายจุดบนเส้นทางเดียวก็คือมีการผสมกันจะเป็นนะครับจะเป็นแบบ point to point แบบมี ศูนย์กลางเป็นแบบสายรวมอะไรเงี้ยนะครับเอามารวมกัน นะทำให้นะครับมันกระจายความเสี่ยงในการอะไร network อะไรถ้า network ใด network หนึ่งพัง ก็สามารถที่จะใช้งานได้ต่อแต่มีค่าใช้จ่ายสูงนะครับ เพราะว่ามีเป็นหลายระบบแล้วก็มีการ maintenance ทำให้คนที่มาดูระบบค่อนข้างจะสับสนอ่ะ ผู้ใช้หนึ่งกับสองนี่เป็นแบบอ่าเส้นรวมนี่อ่ะ สามสี่ สามนี่เป็นแบบศูนย์กลางสามหกอะไรเนี่ยเอา ห้าสามห้าเป็นแบบศูนย์กลางรวมเอาสี่เป็นแถบแบบแถบแบบเอาแล้ว หกเจ็ดแปดเก้าอ้าวเป็นแบบเส้นรวมอีกแล้วนะครับก็ทำให้ ดูลำบากนะครับแต่ว่า นะครับ กระจาย ได้ทั่วถึงนะครับ การเชื่อมโยงแบบนี้แบ่งเป็นได้สองชนิดคือ โครงข่ายศูนย์กลาง Centralized Network และโครงข่ายกระจาย Distributed Network ก็ นะครับผสมผสานกันนะครับ ต่อมาครับ นะครับอันนี้คือชนิดโครงข่ายกระจายนะครับก็ จะเห็นว่ามีโครงข่ายนะครับมากกว่าหนึ่งโครงข่ายทั้งเป็นโครงข่ายหนึ่งโครงข่ายสองโครงข่ายสามนะครับโครงข่ายหนึ่งก็จะเป็นเส้นรวม นะครับอ่าโครงข่าย โครงข่ายหนึ่งอันนี้ตรงนี้อันนี้เป็นแบบ point to point อาจจะมีผู้ใช้สี่คนเดียวแต่หนึ่งสองสามเป็นแบบเส้นรวมอันนี้ เก้าสิบสิบเอ็ดเป็นแบบเส้นรวมอันนี้ หกเจ็ดแปดเป็นเส้นรวมนะครับก็ดูแลสาม สาม สาม user อะไรอย่างนี้ครับก็สามารถที่จะ แล้วก็โครงข่ายก็ลิงก์กันสาม สามโครงข่ายก็ทำให้มันใหญ่ขึ้นกว่าโครงข่ายเดียวนะครับ อ่า แล้วถ้าโครงข่ายหนึ่งเสียนะครับก็โครงข่ายสองอ่ะก็ห้าหกเจ็ด นะชุดนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่ นะครับ ชุดนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ถ้าโครงข่ายหนึ่งเสียเนี่ย ชุดนี้จะใช้งานไม่ได้นะครับอะไรอย่างนี้นะครับก็กระจายความเสี่ยงลงไป นะครับ แบบสวิตช์สลับช่องโอ้โหก็จะเป็นศูนย์กลางมีหน้าที่ควบคุมการทำงานสองหน้าที่คือ ควบคุมการทำงานปลายทางต่างๆและสลับสวิตช์ช่องนะครับ ก็จะมีนะครับจะเห็นว่า จะมีคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับ ช่วยในการอ่าอะไรครับ ระบบศูนย์กลางก็จะมีคอมพิวเตอร์ ควบคุมนะ นะ ทำหน้าที่สลับสวิตช์ช่องก็คือมี control นะครับผู้ control นะครับเครือเครือเครือข่ายอีกทีหนึ่งนะครับทำให้นะครับ การสับสลับสวิตช์เนี่ยมีความ หมุนเวียนคล่องรวดเร็วคล่องตัวกว่า ที่ใช้ ใช้ศูนย์กลางอย่างเดียวไม่มีตัว control คอมพิวเตอร์ control เลย มันก็จะทำให้ ถ้าอันไหนเสียหรืออะไรเนี่ยก็สามารถที่จะแก้ไขได้อย่างรวดเร็วนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มีความแตกต่าง สาม ลักษณะคือสลับวงจร Circuit Switching สลับข้อมูลข่าวสาร Message Switching และสลับหมู่ข้อข่าวสาร Packet Switching นะครับ อ่า ก็ จบในบทที่สามนะครับ ก็คือพูดถึงการสื่อสาร นะครับ นะครับ ข้อมูลสัญญาณ การสื่อสารข้อมูลแบบอนาล็อกและดิจิตอลแล้วเราจะพูดถึงนะการสื่อสารแบบต่างๆ ทั้งแบบ Full Duplex Half Duplex อะไรอย่างนี้นะครับ แบบสื่อสารทางเดียว สื่อสารสองทางนะครับ แล้วก็เครือข่าย ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบดาวแบบ แบบ ที่ใช้ต่างๆนะครับในในระบบเครือข่ายนะครับ แบบจุดต่อจุดแบบดาว แบบวงแหวน แบบสายรวมนะครับ แบบจุดบนเส้นทางเดียวแบบสลับช่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็สามารถที่ทำให้เราเข้าใจในการสื่อสาร แบบต่างๆได้นะครับก็หวังว่า นะครับ นักเรียนก็คงจะเอาความรู้เบื้องต้นนี้ไปใช้ในวิชาต่อยอดในวิชาต่อไป เช่น เครื่องรับวิทยุโทรศัพท์ ระบบโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะครับ นะ ก็ขอจบการ บรรยายในบทที่สามไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็จะมีการทดสอบนะครับ หลังจากการจบบรรยายนะครับด้วย Google Form นะครับ ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ